สวัสดีค่ะ บริษัท DP Food and Bakery Equipment นะคะ เป็นบริษัทในเครือบริษัท D Package Sales Service 2019 และบริษัท Packing Machine for Rent วันนี้นะคะ กันก็จะพามาชมภาพบรรยากาศนะคะ การไลฟ์สดนะคะ เป็นการทดลองเครื่องปั้นขนมจีบนั่นเองค่ะ ก่อนการจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ เราก็จะทำการนะคะ เทสเครื่องทดลองเครื่องนะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจักรของเราสามารถใช้งานได้ดีค่ะ เครื่องปั้นขนมจีบกึ่งอัตโนมัติตัวนี้นะคะ สามารถผลิตขนมจีบนะคะ ได้มากถึง 1,300 ชิ้นต่อชั่วโมง ซึ่งปกติอาจจะต้องใช้เวลานั่งทำกันเป็นวันๆ แต่ซื้อเครื่องนี้ไปจบภายใน 1 ชั่วโมงแน่นอนค่ะ ประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ประหยัดแรงงานคนได้เยอะเลยค่ะ เครื่องทำขนมจีบตัวนี้ ตัวเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับผู้ประกอบธุรกิจที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อย สามารถนำไปวางหน้าร้านหรือวางในบ้านใช้งานได้เลยค่ะ แถมยังมีล้อในการเคลื่อนย้ายทำให้เคลื่อนย้ายได้สะดวกมากขึ้น โครงสร้างตัวเครื่องตัวนี้นะคะทำจากสแตนเลส 304 ทำให้มั่นใจได้นะคะว่าส่วนที่สัมผัสอาหารปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเครื่องจักรไว้เป็นตัวช่วยดีๆสำหรับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเบเกอรี่ อุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ เครื่องปั้นซาลาเปาหรือเครื่องทำขนมจีบตัวนี้ สามารถทักสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ได้ที่เบอร์ 0979496151 หรือเบอร์ 0886416051 บริษัท DP Food and Bakery Equipment พวกเรายินดีให้บริการค่ะ และนี่นะคะขนมจีบที่ใช้เครื่องในการปั้นนะคะ นึ่งออกมาแล้วก็หน้าตาสะสวยประมาณนี้เลยค่ะ